รอย รถที่ผมย่ำนะครับสี่รอบนะครับ
แอนไม่ถ่ายรูปให้เฉยๆแอน
ดูกันใกล้ๆนะครับ
ก่อนยิ้มก่อนถ่ายรูปนึง เออหันมาหัน
นี่นะครับ
เออ
เห็นไหมครับ เห็นรอยไหมครับ
แก้มลงไปดูใช่ไหม
นั่นนะครับ นี่ อย่างฟุ้งครับ หัวฉีดไม่ต้องชิดกันมากนะครับ ทั่วถึงครับทั่วถึง บอกเลย ปรับลงครับปรับลง ปรับแขนลงหน่อย บอกเลยชุ่มเป็นชุ่มครับ ลมนิ่งๆนี่ฉีดดีครับตัวนี้ ถ้าลมแรงแล้วก็เอาลงชิดปลายข้าวหน่อยครับ เปียกบอกเลยครับ โดนทุกใบแน่นอน ไม่ต้องห่วง ประหยัดน้ำครับ สองร้อยลิตรฉีดได้ห้าไร่ครับประมาณห้าไร่ เอามาฝากกันครับ ฉีดยาสบายๆครับไม่ต้องไปเดินครับ รอยข้าวก็รอยย่ำข้าวก็นิดเดียวครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูไอ้ ที่ผมเอาคันนี้ไปฉีดนะครับ รอยย่ำข้าวย่ำไป สี่เที่ยวนะครับ เที่ยวแรกนี่หว่านปุ๋ยนะครับเที่ยวที่สองฉีดยา เที่ยวที่สามก็หว่านปุ๋ยอีกเที่ยวที่สี่ก็ฉีดยาอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงนาว่า มันจะเสียหายแค่ไหนนะครับย่ำไปสี่รอบนะครับ ไม่ได้เดินรอยเดิมนะครับเดินไปทั่วครับ เดินรอยใหม่ไปเรื่อยครับ เพราะว่าถ้าเดินรอยเดิมมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับผมเดินรอยใหม่ไปเรื่อยครับ ผมไม่กลัวนะครับว่าข้าวมันจะเสียหาย เพราะว่ามันเสียหายก็เสียน้อยครับเสียน้อยนิดเดียว รอยนิดเดียวนะครับ รอยไม่ถึงฝ่ามือนะครับประมาณสามนิ้วนะครับ รอย นะครับ ถังสองร้อยลิตรครับ ปั๊มครับ เราใช้ สวิตช์นะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ นี่นะครับ สวิตช์ปิดเปิดยานะครับ ใช้เป็นหน้าคอมแอร์นะครับ พอถึงหัวนาแล้วก็ปิดครับพอถึงหน้าใหม่แล้วก็เปิด มันก็ออกแล้วครับ แค่นี้ครับง่ายๆ พุงทุกหัวครับไม่ต้องห่วง นี่นะครับ แจ่มๆครับ ถึงทุกหัว อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูรอยย่ำข้าวนะครับ นี่นะครับรอย รถที่ผมย่ำนะครับสี่รอบนะครับ
แอนไม่ถ่ายรูปให้เฉยๆแอน
ดูกันใกล้ๆนะครับ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนถ่ายรูปนึง เออหันมาหัน
นี่นะครับ
เออ
เห็นไหมครับ เห็นรอยไหมครับ
แก้มลงไปดูใช่ไหมแม่อยู่บนรถใช่ไหม
นั่นนะครับ นี่นะครับรอย อันนี้รอยแท็กร่องน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นรอยรถนะครับ หนึ่งนะครับ
สวยไหมข้าวสวยไหม
หนึ่งรอย สองรอยนะครับสามรอยนะครับ เห็นไหมครับ วิ่งมั่วไปหมดนะครับ
เอา อ่ะยิ้มเลยค่ะ
ข้าวตัวนี้ได้
หันมาดูแม่
หนึ่งเดือนกับ อีก นี่นะครับรอย อันนี้รอยล่าสุดครับนี่ รอยฉีดยาล่าสุดครับ ประมาณนี้นะครับ คือแทบแทบไม่มีรอยครับ ถามว่าไม่มีเลยไหมก็ เป็นไปไม่ได้ครับ นี่ครับรอย นี่นะครับรอย สามนิ้วนะครับ ประมาณสามนิ้ว นี่นะครับ สามนิ้วมือครับ อันนี้ขึ้นลงสี่รอบ ประมาณนี้ครับ ไม่เสียหายครับ นี่ครับ พามาดูข้าวด้วยแล้วก็ มาดูรอยรถด้วยนะครับ มาเร็วค่ะ นี่กขสี่หนึ่งครับ อันนี้พันธุ์ข้าวกขสี่หนึ่ง หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์ครับ ขามาบ่ได้เด่น ขามห้องน้ำบ่ได้ นะครับพามาดูรอยรถนะครับ มาดูแปลงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นี่ อันนี้รอยย่ำข้าวนะครับ นี่ก็ใช่เนี่ยครับ รอยเลี้ยว <coughs> นี่ครับ อันนี้ย่ำไป สี่รอบครับสี่รอบ หว่านปุ๋ยสองฉีดยาสองครับ ฉีดยาสองรอบหว่านปุ๋ยสองรอบครับ ดูรอยย่ำข้าวนะครับนี่ครับ อันนี้ ร่องน้ำนะครับ อันนี้ร่องรถ รอยรถนะครับ ดูแปลงนี้บ้างครับ นี่ครับ รอยน้ำ นะครับเห็นไหมครับ รอยเล็กๆนะครับ ถามว่าย่ำข้าวไหมย่ำครับย่ำแน่นอนเพราะมันเป็นล้อเหยียบแน่นอนครับ แต่เสียหายมากไหมไม่มากครับ แต่แปลกนะครับรอยที่รถเหยียบนี่ ตามรอยมันจะเป็นเขียว มันจะเขียวกว่าเพื่อนครับ อันนี้ก็แปลกอยู่ มันอาจจะได้ร่อง การ แตกกอดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน มันมีช่องว่างนี่นะครับ รอย นี่นะครับวิ่งสับมั่วกันไปหมดนะครับ แล้วแต่จะวิ่งครับ ก็วิ่งให้มันฉีดบางที่ ฉีดยาก็วิ่งรอยหนึ่งหว่านปุ๋ยก็วิ่งอีกรอยหนึ่ง แล้วแต่จะวิ่งนะครับ ไม่ตายตัวผม นี่ครับรอยขึ้นลง เห็นไหมครับ อันนั้นเป็นร่องน้ำครับ ข้าวกำลังแตกกอครับ ดูรอยครับดูรอย แปลงนี้จะลมครับแปลงนี้จะลม ประมาณ เกือบถึงหัวเข่าครับเกือบถึงหัวเข่า แปลงนี้นะครับแปลงนี้จะลม มีแปลงเดียวครับที่ลม แต่ก็ไปได้ครับ เกือบถึงหัวเข่านะครับ นี่นะครับอันนี้รอย เห็นไหมครับ มีแน่นอนครับแต่มีไม่เยอะ มัน นี่ก็เราเดินฉีดนะครับเดินฉีดเดินหว่านนะครับเหนื่อย ทำนาต้องสบายครับ ผลผลิตก็ต้องได้ดีนะครับ นะครับ กอข้าวกอใหญ่ๆ แข็งๆครับแข็งๆ นี่รอยแถกร่องน้ำนะครับ มาให้ดูผลงาน การเหยียบย่ำข้าวนะครับบางคนก็กลัวย่ำข้าวนะครับ เนี่ยผมถ่ายมาให้ดูครับ ผมใช้งานจริงครับฉีดจริงใช้งานจริง ก็ฉีดมี ฉีดฮอร์โมนไปบ้างฉีดปุ๋ยบ้างทางเม็ดแล้วก็หว่านปุ๋ย ทางดินนะครับ ข้าวกำลังงามครับ เขียว เสมอนะครับกอใหญ่ นี่นี่รอยรอยเห็นรอยไหมครับ ผมถ่ายให้ดู หมดครับ บางคนก็บอกว่าเหยียบข้าวเยอะบ้าง ข้าวเสียหายเยอะบ้างนะครับ ไม่เป็นไรครับเป็นความคิดเห็น นะครับ ยังไงก็ต้องมีรอยครับเพราะมันเป็นล้อ ฉีดนี่ถึงพื้นแน่นอนครับ ลมนิ่งๆนี่ถึงพื้นแน่นอนครับ ถ้าลมแรงก็ อย่างว่าแหละครับมันก็ปลิวไปตามลมบ้าง นี่นะครับรอย เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับรถฉีดยาปิงการกลึงครับ ใช้งานง่ายครับซ่อมบำรุงง่าย ใช้ง่ายซ่อมบำรุงง่ายนะครับ ใครก็ซ่อมได้นะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่รอยขึ้นลงนะครับ ไม่รู้ว่ากี่รอยเป็นกี่รอยนะครับ ไม่เสียหายครับสำหรับผมไม่เสียหายแค่นี้ ชิวๆครับ หนูกัดเสียหายเยอะกว่านี้ครับ หนูกัด นี่อย่างนี้ครับหนู หนูกินข้างคันนานะครับ อย่างนี้ครับ เราจะฉีดกี่รอบก็ได้นะครับ นี่ครับรอยดูรอยเลยครับ รอยใหญ่ๆนี่เป็นรอยน้ำนะครับไม่ใช่รอยรถ สวยงามครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดติดตามปิงการกลึงด้วยครับ ไม่ว่าจะทางเพจหรือทาง YouTube นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจทุก คนนะครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ เราจะได้พัฒนาต่อไปครับ สำหรับคนกำลัง จองคิวไว้ก็รอหน่อยนึงครับสำหรับ ท่านที่โอนเงินมาแล้วก็กำลังทำให้ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ